สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ ส่งกำลังใจคุณพ่อแอฟ ทักษอรต้องรักษาตัว หมวดอ๋อยังโผล่คอมเมนต์ เปิดคอมเมนต์อดีตแฟน เป็นเรื่องที่ต้องส่งกำลังใจกันอย่างรัวๆเลยแหละค่ะ เมื่อคุณหมีคุณแม่อีกคนหนึ่งของแอฟ ทักษอรได้โพสต์ภาพที่มีตัวอักษรเขียนคำว่ารัก และภาพของคุณพ่ออนุสรณ์ของสาวแอฟ ทักษอร คุณตาของน้องปีใหม่โพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า It still reads love to me no matter what hashtag everything gonna be okay baby หลังจากนั้นต่างมีบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นขอให้คุณตาหายป่วยโดยเร็ววันนะคะ อาสอนยังหล่อเหมือนเดิมเลยค่ะอาหมี ขอให้คุณตาหายไวๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงค่ะ กำลังใจให้อาจารย์ค่ะ รวมไปถึงหมวดอ๋อที่ได้เข้ามาคอมเมนต์หัวใจเช่นกันทีมงานดารากอสซิบก็ขอให้คุณตาอนุสรณ์หายไวๆนะคะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ